Drop it.
สวัสดีครับ วันนี้LINEเกมเศรษฐี ฉลองครบ6ปีนะครับ อัปเดต อีเวนต์ใหม่นะครับ แผนที่ใหม่นะครับ นี่ครับ เป็นแผนที่ ราชามาร์เบิลนะครับ แล้วก็ตัวละครใหม่นะครับ เป็นนิโคนะครับ แล้วก็มีนี่เลยครับ มีกิจกรรมนะ กิจกรรมราชามาร์เบิลนะครับ ฉลองครบรอบ6ปีนะครับ นี่ครับ มีเลือกทีมนะครับ ผมกดไปแล้วนะครับ เป็นทีมเดนิสนะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ชวนเพื่อนด้วยนะครับ นี่ครับ <laughs> รหัส ชวนของผมนะครับ แล้วก็นี่ครับไม่ใส่รหัสเพื่อนนะครับ ใครมีก็มาโพสต์กันได้นะครับ นี่ครับ มีภารกิจด้วยนะครับ ล็อกอินรายวันนะครับ รับการ์ด All Star S บวกนะครับ อ่ะ รับไปก่อน ก็มีอีเวนต์เชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนจะได้ All Star คูณ3นะครับ ถ้าเชิญได้3คนนะครับ เชิญ5คนก็ All Star คูณ5นะครับ 10คนก็ซูเปอร์สตาร์เลยนะครับ เล่นแผนที่ราชามาร์เบิลนะครับ5ครั้งก็ All Star คูณ3นะครับ10ครั้งก็คูณ5นะครับ แล้วก็20ครั้งก็ ซูเปอร์สตาร์ X บวกนะครับ อ่ะ แล้วก็นี่มีคะแนนนะครับ คะแนนเดนิสกับคะแนน หนูยิ้มนะครับ สรุปนะครับ อ่ะโอเค ก็มีลูกเต๋าใหม่ด้วยครับลูกเต๋ามงกุฎนะครับ แล้วก็มีเวนการนะครับ เป็นการนิโคนะครับ แล้วก็มีเวนรวมด้วยนะครับ การ์ดนิโคนะครับ วิธีการตามหานิโคนะครับ ก็นี่ครับ สะสมรองเท้านะครับ A นะครับ3ใบนะครับ รองเท้า A2 นะครับ2ใบนะครับ แล้วก็ รองเท้า A3 นะครับ3ใบนะครับ แล้วก็เอาไปแลกเป็น แบตเตอรี่นะครับ สายฟ้านะครับ ได้แบตเตอรี่สายฟ้า2ใบนะครับ แล้วก็ นิโควิ่ง A บวกนะครับ2ใบ แล้วก็หมวก A บวก2ใบนะครับ หมวกนิโคนะครับ จะแลกเป็นนิโค S บวกนะครับ ก็คราวนี้ก็ต้องสะสมอย่างละ6ใบนะครับ แล้วก็หมวกนะครับ3ใบนะครับแลกเป็นการ์ดตัวละครสุดฮิตได้นะครับก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็วิ่งนะครับ นี่กูวิ่งนะครับแลกเป็นนี่ครับ กล่องอัญมณีครับ อีเวนต์แลกเปลี่ยนนะครับ เมื่อแลกเปลี่ยนไอเทมจะหายไปนะครับถ้าแลกคือหายไปเลยนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็มีอีเวนต์การเล่นด้วยนะครับตามนี้เลยนะครับ ชนะแบบ tourism แบบลายแบบ triple นะครับ แล้วก็เล่นครั้งที่2นะครับ โอเค โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็ เดี๋ยวลองไปเปิดนี่ก่อนนะครับ อ่ะไปการ์ด All Star โอ้จะเป็น Hello Kitty นะครับ การ์ดเลเลยครับเนี่ย ถือว่าสวยรูนะครับ แล้วก็เขาจะแจกเป็นรางวัล login นะครับราชามาเบิลเดนิสนะครับ ก็มี อีเวนต์ด้วยนะครับ นี่ครับ login นะครับ1ครั้งนะครับ10รอบนะครับเป็นแหวนราชามาเบิลนะ เล่นแผนที่ราชามาเบิลนะครับ ได้100,000นะครับ login 1ครั้งแล้วก็นี่วันถัดไปนะครับคิดว่านะ ทำไปเรื่อยๆนะครับ รางวัลสุดท้ายก็100เพชรนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาสุ่มหา นิโคลก่อนนะครับ อ่ะ รองเท้ามานะครับ มาที่รองเท้านะ ออกยากนะเนี่ย โอ้โห ไม่ออกเลยนะครับ ดูอีเวนต์อื่นด้วยนะ อมดาว ใช้ 4,000 อมดาวนะครับ แลกเป็น วัตถุดิบนิโคนะครับ S นะครับ มันก็สุ่มอีกนะครับว่าได้ยากนะครับเนี่ย ก็นี่ครับขายไอเทมจำกัดนะ เดี๋ยวเรามารวมดูดีกว่านะครับ อีเวนต์รวมก็ตามนี้นะครับมีโอกาสได้นิโคลกับนี่ครับสายฟ้าด้วยนะครับ เป็นแบตเตอรี่นะครับ อ่ะ ขึ้นเดอะสักเซส โอเคครับคูณ2นะครับ ผมไม่มีการ์ดอัพเลยเนี่ย เอา เอสยัดไปเลย โอเค เอสยัดไปเลยนะครับ นี่ครับเซนลี่ยัดไปเลย ค่าบวกมันจะแพงหน่อยนะครับ ได้มา2คู่แล้วนะครับ อ่ะ เอานี้ยัดไปเลยแล้วกัน ไม่เต็มเลยครับ อ่ะ โอเค หาการอัพก่อนนะครับ อ๋อมีแพ็กแถมด้วยนะครับผมลืมเปิดนะครับ อ่ะ ได้หมวกมาใบหนึ่ง <laughs> มันก็ยากอยู่ดีนะครับ ต้องมีเพชรเยอะๆนะ โอเคครับ อ่ะยัดไปเลย โอเคครับ4คู่นะครับ เรามารวมกันนะครับ คู่แรกครับ มองกันหน้า <laughs> ตัวเดิมๆนะครับ Dark Estel ยากนะครับเนี่ยเหมือนมันล็อกไปนะ มาริออนโตเนต อ่ะ คู่สุดท้าย โอ้ได้แบตมา จะตามหาดีอีกไหมเนี่ย ได้แบตมาก็จริงแต่มันก็ยากอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมลองไปหารอบนอกดูนะครับเดี๋ยวต้องไปหาเพชรก่อนนะครับตอนนี้เพชร เหลือน้อยนะครับ โอเคครับส่วนนี้ผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ